เรียนประธานในที่ประชุมทั้ง 4 ท่าน อดีตผู้อำนวยการไลออนสากลท่านไลออนพงศักดิ์เกษสวัสดิวงศ์ผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ไลออนสุรวีนิ่มวชิรสุนทรคณะกรรมการบริหารภาคคณะกรรมการบริหารสโมสรและ ผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ร่วมสังเกตการณ์วันนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่4สโมสรนี้ได้ทำกันขึ้นมาที่จริงครับมีกิจกรรมมากมายที่เราซุกเอาไว้เก็บเอาไว้อย่างดีเลยคนอื่นก็บางทีก็ไม่รู้นะบางทีมันเป็นสิ่งที่เราทำประจำอ่ะ แล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยควรที่จะออกมาแบ่งปันออกมาสื่อสารหรือเปล่าแต่สิ่งนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เราเองทำความดีจริงๆแล้วครับเราทุกคนนะครับทำความดีกันทุกวันนะเพียงแต่ว่าเราถูกบังคับด้วย8กิจกรรมของไลออนสากลเท่านั้นเองว่ามีทางด้าน8ด้านในกิจกรรมที่เราทำเราก็เลยสรรหา สิ่งที่เราทำแล้วมันเข้าข่ายใน8กิจกรรมนั้นเราก็เอามาประชาสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วครับทุกคนมีความคิดที่ดีนะครับเมื่อกี้ใครทานผัดไทยบ้างครับยกมือครับ ทานผัดไทยกันน้อยมาก เนาะใครใส่น้ำตาลบ้างครับยกมือครับ ใครใส่น้ำปลาบ้างครับ ใครใส่พริกป่นบ้างครับ แต่ละคนใส่ไม่เหมือนกัน รสนิยมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะให้ไลออนทุกคนเนี่ยครับเป็นแบบเราชอบแบบเรามันคงจะลำบากแต่ว่าเราก็รู้นะครับว่าน้ำปลาก็ไม่ดี น้ำตาลก็ไม่ดี พริกป่นก็ไม่ดี แต่ว่าเราไม่สามารถพูดได้เพราะนั่นมันคือรสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่ใครกินยังไงก็ได้อย่างนั้นแต่เรามาเป็นสมาชิกไลออนนะไม่ใช่อย่างนั้น เรามาร่วมกันทำกิจกรรมบริการเพราะงั้นการที่เราเองจะทำกิจกรรมบริการได้อย่างดีและยอดเยี่ยม เราจะต้องร่วมกันทำกิจกรรมบริการอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพของสโมสร เราจะบอกว่าเอ้ยนายกไปทำกิจกรรมบริการเลยปีนี้ปีของนายกนายกบริหารไปได้เลยเต็มที่ไม่งั้นเราจะช่วยและสนับสนุนอย่างเงียบๆเนาะมันไม่ได้เพราะงั้นพวกเราเองจะต้องออกมาร่วมกันคิดแบ่งปันในสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดจึงออกมาเป็นผลงานของสโมสรได้อย่างไร้ที่ติ เนี่ยครับเราลองคิดดูนะครับว่าอะไรดีเรามาแบ่งปันกันในวันประชุมสโมสรในวันประชุมคณะกรรมการบริหารสโมสรแล้วกิจกรรมนั้นนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ดีและสโมสรของเราจะเป็นสโมสรที่เข้มแข็งต่อไปในปีบริหารที่ผ่านมานะครับมีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งที่ ทำกิจกรรมได้อย่างยอดเยี่ยม ทำหน้าที่ได้อย่างดีเด่นจนกระทั่งได้รับรางวัลจากสากลท่านนั้นคือท่านไลออนประหยัดอังคณาวิสันครับ เข็มที่ติดหน้าอกเนี่ยครับได้รับจากไลออนสากลนะครับและวันนี้ผมจะมอบอีกรางวัลหนึ่งที่มีค่าให้กับท่านนะครับขออนุญาตใช้ระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ ครับนี่แหละครับผู้อาวุโสที่เป็นตัวอย่างบุคคลแบบนี้ครับควรมั่นเอาไว้เยอะๆมั่นผูกสัมพันธไมตรีกันไว้เยอะๆท่านนะครับมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไลออนแล้วก็พยายามแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วก็ขยันทำกิจกรรมบริการแล้วก็ดูว่าไลออนสากลต้องการอะไร ท่านก็ไป support และพยายามทำให้สโมสรนั้นนะฮะทำตามหลักการและแนวทางของไลออน ความสุขของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะความทุกข์ของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน บางคนเขาบอกว่าปล่อยเต่า มันจะได้อะไร คนข้างนอกมองเข้าไปมันก็จะไม่รู้อะไรครับว่าได้อะไรแต่คนที่ไปทำกิจกรรมนะครับได้แล้วก็ได้สัมผัสถึงความประทับใจตรงนั้นนะครับการที่เราเองปล่อย ชีวิตเต่าลงสู่ทะเลแล้วให้เขามีระบบนิเวศวิทยาที่สมบูรณ์แล้วอนาคตนะครับเขาก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะครับ เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ในระบบนิเวศของเขานั่นนะครับเราไปสัมผัสเราจึงมีความสุขเราจึงมีความประทับใจกลับมา และแน่นอนนะครับเราเป็นสมาชิกไลออน เราเองมีความประทับใจต่างกันทำอย่างไรถึงจะให้ทุกคนนะครับพูดจาภาษาเดียวกันมีความสุขเหมือนกันมีความอิ่มเอมเหมือนกันเราต้องมาร่วมกันประชุมร่วมกันทำกิจกรรมบริการสิ่งนั้นนะครับจะทำให้พวกเราเองสื่อสารไปในทางเดียวกันได้อย่างยอดเยี่ยมและสิ่งที่เราทำส่งผลลัพธ์ให้เรามีกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้อิจฉาสโมสรไลออนกาญจนาภิเษกเล็กๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ใครดู presentation บ้างครับเกี่ยวกับเบาหวาน เมื่อกี้ผมดูแล้วภาพนั้นนะครับมันไม่เบาหวานเลยนะมันหวานมากขึ้นนะเมื่อกี้ lady ท่านรองหนึ่งมองรองหนึ่งท่านหวานเยอะเลยนั่นไม่ได้เบาหวานนะ มันเป็นความสุขนะที่พวกเราได้ออกทำกิจกรรม แต่ถ้าท่านอยากจะเห็นภาพนั้นอีกครั้งต้องขออนุญาตเจ้าของสโมสรแล้วแหละว่าขอเปิดอีกครั้งรูปนั้นนะเป็นรูปที่ประทับใจเห็นแวบแรกมายังแอบยิ้มอยู่ในใจเลย กิจกรรมบางทีมันก็เติมให้เราเองมีความหวานให้กันนะอย่างเงี้ยครับควรจะที่จะทำเยอะๆไม่งั้นก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับสโมสรนี้และคณะกรรมการบริหารสโมสรนี้ที่ทำกิจกรรมมาได้อย่างยาวนานและต่อเนื่อง และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเราลงทำกิจกรรมไปสู่ชุมชน ทำให้เราเห็นความเดือดร้อนความต้องการของคนในชุมชนนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราทำถูกต้องและเดินทางมาได้อย่างถูกทางแล้วก็ขอให้รักษาสิ่งดีงามอย่างนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในนามขององค์กรไลออนสากลนะครับจะขอทำพิธีสิ้นสุดคณะกรรมการบริหารสโมสร ในปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ขอเชิญคณะกรรมการบริหารสโมสรกาญจนาภิเษกสโมสร วังสนพระนครสโมสรพระราม2ราชมนตรีสโมสรบางบอน2017 มาต่อหน้าโต๊ะพิธีเลยครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารสโมสรทั้ง4สโมสรในปีบริหาร 2565 ถึง 2566 อย่างยิ่งนะครับ ในปีที่ผ่านมาทุกคนสละกำลังกายและกำลังใจกำลังทรัพย์กันเป็นอย่างยิ่งสำหรับสโมสรไลออนวังสนพระนคร ตามมอตโต้ของไลออนสุรวีนิ่มวชิรสุนทรนะครับ We serve we love we care เราอยู่ในรูปตัว V นะ ตอนนี้เรากำลังทะยานขึ้นนะครับ เพราะงั้น พันธกิจของสมาชิกในสโมสรได้คุยกันไว้แล้วแหละ ว่าเราจะเพิ่มสมาชิกเพิ่มขึ้น และเราจะทำกิจกรรมบริการให้มากขึ้น เพื่อที่เติมเต็มความต้องการ ผู้ที่ต้องการในชุมชน เพราะงั้นผมเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่นะครับ และทุกสโมสรเช่นเดียวกันครับ เราคอยเป็นกำลังใจให้และคอยแบ่งปันในสิ่งที่ดีแนวทางที่เหมาะสม ในระยะเวลาที่ผ่านมาทุกท่านได้มีการจัดการประชุม เพื่อที่จะ กำหนดนโยบายกิจกรรมต่างๆ ลงสู่ชุมชน เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นให้ท่านรักษาสิ่งนี้ต่อไป และกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นขอให้กิจกรรมที่ส่งผลดีกับชุมชนนำสิ่งนั้นนะครับ ความสำเร็จของเราที่ทำกิจกรรมบริการลงสู่ชุมชน และโพสต์ลงในโลกโซเชียลประกาศให้คนรอบข้างเรารู้ว่า เราทำสิ่งนี้เกิดขึ้นในชุมชนเราเป็นสิ่งที่ดีงาม อยากจะเชิญทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในนามขององค์กรไลออนสากลขอประกาศว่า ทั้ง 4 สโมสรที่อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้านี้ ได้สิ้นสุดการบริหารงานขององค์กรไลออนสากลปีบริหาร 2565 ถึง 2566 แล้ว และขอเชิญชวนทุกท่านเป็นพี่เลี้ยงเป็นไลออนที่ดี เพื่อที่จะสารงานต่อสร้างงานใหม่ เพื่อให้เกิดกิจกรรมดีๆ ให้กับชุมชนต่อไป ขออนุญาตสมาชิกไลออนทุกท่านที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ยืนขึ้นครับ มอบเสียงตบมือให้กับทั้ง 4 สโมสรขอบคุณครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ เชิญคณะกรรมการทุกท่านกลับเข้าที่นั่งครับ ขอบคุณครับ